ได้เลย
เจ๊ฮอนด้าส่งพนักงานออกชื่อหนึ่ง
เห็นหน้าพี่แล้วอยากต่อย
แข็งหน่อยเช้าเช้า
แรงอ่ะ แรงอ่ะทำไมต้องแรงด้วยอ่ะ
น้องหนึ่ง
มาดิ
ใจย่อๆย้อนกลับด้านซ้าย
เล่าหน่อย ยอ
มาครับคณะมาครับ แปดสองแปด
ไม่ได้อยากต่อยอยากจุมากกว่าอืมเมื่อกี้อยากต่อยเลยตอนนี้อยากจุ Aduh. ดีค่ะ
แปดสองแปดหกหนึ่ง
ดีค่ะนะ
เก้าหนึ่งห้าจอดด้านหลัง หกเก้าหนึ่งห้า
จอดด้านตัวก่อนนะจ๊ะเป็นที่
สองแปดจ้าอ่ะ เจ็คโตโย วันอาวิสิบนะชุดหนึ่ง แปด
หกสิบหนึ่งนะจ๊ะบนรถ
อืมทะลึ่ง
แปดแปด รถโซ่สิบห้าศูนย์สี่แล้วครับหกเก้าหนึ่งห้า สองแปดสองแปด
สลามยอม สวัสดีเพื่อนๆที่รักของฉัน อยู่กินข้าวยำไหม กิน กินข้าวแล้ว กินแต่ว่ามันแข็งก็เลยแบบ ไม่ชอบอ่ะ
จะจอดรถตู้ข้างๆลูกบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะ
อืม ไฟหน้าบุญละเลิกงานกี่โมงเจ็ด
ตั้งแต่
อยากกอดแหละ
หกสิบ
อืมทะลึ่งอ่ะ ฉันเป็นคนอะไรฉันพูดภาษาไทยไม่เก่ง ฉันเป็นคนนายูใช่ไหมเจ๊
ร้อยหนึ่งวัน
ไอ้เต้าไม่ได้ทะลึ่ง
รอเลย โอ้เท่จัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมาดูมา
เรียนนะอยู่ยอยู่นี่ <laughs> อยู่เดียว ว่าไงเนี่ยพอนี่ว่าไงนะอยู่นี่หน่อยพอนี่ว่าไงก็อยู่
Apa yang dia mati kalau kali.
อยู่ก็จริงได้หรออ่ะกู Apa aku tak lend <laughs> tak boleh aku tengok kau ke.
Tak boleh kita tak nak voting voting twenty lah pusing.
Hmm. Aku nak kuati kau.
Tak santai.
Aku tak nak kuati mana. Aku tina. Payah.
Mana mana mana?
Tak ada tina
Oh, bos saya Datuk buah.
kuati. Ada เพื่อน iya.
Palapak um. Palapak ko palapak um.
มึงปลาปะมึงกูดีมึงอะ กินเลยกันอยู่ กินได้แค่แต่อยู่นึงแค่นั้นมึง
Ya apa?
ได้
Hmm.
ได้แค่แต่มึงก็อยู่ เต็มเลย
เราวิ่งมาราธอน
ยูนิฟอร์ม